อันนี้ผ้าม่านค่ะ ผ้าม่านมันมีเชิงนี้นะคะ มันจะสั้น เขาจะเอาแบบสั้นๆ แค่ครึ่งหนึ่งหน้าร้อนก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ มาดามจะเย็บให้ดูเลย ผ้าม่านความกว้างของผ้าม่านนะคะ เราวัดหน้าต่าง เสร็จแล้ว สมมุติหน้าต่างกว้างสัก40 เซน อย่างน้อยผ้ามันต้องได้70 เซนเป็นอย่างน้อยนะคะ ไม่งั้นมันจะรูดไม่ได้ มันจะไม่มีที่ระบายนะคะ อันนี้40 มาดามก็เอาให้80 เซนเลยนะคะ ก็เย็บกันเลยค่ะ ผ้าม่านมันจะผ้ามันจะบางนะคะ เราจะขีดด้วยชอล์กมันก็จะทะลุไม่เห็น เราก็อาศัยใช้รีดเอา มันจะง่ายดีนะคะ ใช้รีดแต่ระวังนะคะอย่าให้มันไหม้ ค่ะเริ่มเลย แบบสั้นๆมันก็จะสวยไปอีกอย่าง เวลามองมามันก็จะเห็นแค่ครึ่งเดียวนะคะ แค่ ครึ่งหน้าต่าง มันก็สวยค่ะสวย วันหลังจะมีอะไรแปลกๆ ผ้าม่านมันก็จะบางๆนะคะ มันจะเย็บยากนิดหนึ่ง ค่อยๆประคองมันนะคะ เวลาเย็บ จับประคองมัน ถ้ามันมี เชิงข้างล่างนี้เราต้องเวลาตัดต้องดูเชิงด้วยนะคะ อย่ามันพลาดไปถูก แล้วมันจะไม่สวย ไปถูกอย่างตรงที่มันไม่มีเชิงเนี่ยนะคะ เราต้องเอา ให้มันได้เชิงของมันนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ปรับได้นะคะ ปรับเปลี่ยนได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องตายตัวไปทีเดียว ข้างหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะยังเหลืออีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่มันโผล่มานึงนี่ มันเป็นนั่นแล้วก็ตัดออกเลย เพราะมันเป็นลายผ้าอยู่แล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็เหมือนกันเห็นไหมคะนี่ มาดามก็จะรีดไว้เรียบร้อย แต่ถ้ารีดแล้วยังเย็บไม่ได้ก็ให้เนานะคะ เนานั่นคือแน่นอนที่สุดของการเย็บผ้า ถ้าเราเนาได้นะ มันเสียเวลานิดนึงแต่ว่ามันความแน่นอนมัน 100% ความมั่นใจมันก็ไม่แน่นอน มั่นใจบางทีก็ล้มเหลวไปหลายครั้งก็มีค่ะ นี่ค่ะผ้าม่านก็จะเป็นรูๆทำให้เย็บยาก แม่บ้านพยายามหน่อยนะคะ บ้านเราตกแต่งให้มันสวยงามมันก็ อันนี้เย็บตามสไตล์มาดามนะคะ มาดาม ออกแบบ ลูกค้าก็ชอบมาหลายลาย เอาแบบของคนนั้น เอาแบบของคนนี้ สงสัยมันจะเข้าหน้าร้อนจริงๆนะคะ เพราะว่า วันนี้นะ โอ้ร้อน 16 องศา 16 องศานี่ถือว่าร้อนมาก ถือว่าเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะในประเทศนี้ มันจะปรับตัวไม่ทันกันค่ะ เรื่องของเรื่อง นะคะ มาดามเย็บข้างบนแล้วนะคะนี่ ข้างบนก็มาดามลืมบอกไปว่า เราจะต้องเผื่อไว้แล้วแต่เราจะชอบ ให้มันดูเหมือนมีระบายหรือว่าไม่มี เราก็เย็บไปเลย ถ้าเราอยากให้มีระบายแล้วก็เผื่อเยอะหน่อย ที่มาดามทำนี่จะให้ดูว่ามี ข้างบนเวลาเราเสียบไม้เข้าไปแล้ว มันจะมีระบายนะคะ เอาแล้ว มาดามจะพูดว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่แหละช่องที่จะทำระบายนะคะ เราก็กะช่องไว้ เอาตีนผีกะเลย ว่าใช้กว้างเท่าไหร่ นะคะ แต่ว่ากว้างต้องให้ไม้มันสอดได้นะคะ มันจะมีไม้ของมัน ที่จะใช้สอด ไม้ของมันก็จะมีขายทั่วไปนะคะตามร้านผ้าม่าน นี่แหละค่ะ มันจะทำได้ทั้งสั้นทั้งยาวมีหลายขนาดให้เราเลือก ตามใจชอบ เราก็อย่าเอาพอดีไม้นะคะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะสอดยาก ให้กว้างกว่าไม้หน่อยหนึ่ง นี่มาดามรู้แล้วว่าไม้มันขนาดไหนก็ เย็บเลย ท้ายสุดสุดท้าย นะคะ เดี๋ยวไม้ นี่ค่ะ อุ้ย เห็นไหมคะไม้มันจะมีข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็ก แล้วก็ข้างใหญ่นี่แหละสอดเลย <laughs> มันก็จะเข้ายากตรง นี่แหละ เดี๋ยว ว่าตัวเอง จะไม่ให้เล็กแม่เล็กจนได้ ใส่ได้ก็ใส่ได้ จะใส่โชว์สักหน่อย นี่ค่ะ ก็จะเสียบนี่ค่ะ เสียบให้ไปสุดเลยนะคะ ให้ไปสุดเลย นี่ค่ะก็เอาข้างเล็กใส่ ข้างเล็กมันจะสอดเข้าไปในข้างใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดามขอตัดได้ลุงลิงออกหน่อยนึงค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่เราก็จะไปแขวนเป็นลักษณะอย่างนี้ มันก็จะห้อย ต้องรีดซะหน่อยนะคะถ้าไม่รีดมันก็ ข้างๆมันจะดูไม่สวยเห็นไหมคะ รีดให้มัน เรียบๆนี่เราไม่ได้รีดเราก็รีบใส่ไม้เลย ไม้นี่ก็จะไปแขวนเจ้าสูงขนาดไหนก็ตามแต่ใจ คนชอบนะคะ หรือว่าเจ้าของ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ผ้าม่าน อีกแบบหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้เย็บผ้าม่านสวัสดีค่ะ